นานมาแล้วก่อนที่ไดโนเสาร์จะกลายเป็นฟอสซิล มีเจ้าสัตว์แปลกตัวหนึ่งตัวลื่นๆผิวหนังชื้นๆเดินดุกดิกอยู่ใต้ใบไม้ชื้นกลางป่า นั่นแหละมันคือซาลาแมนเดอร์ญาติเก่าแก่ของกบและเขียด มันชอบความชื้น ยิ่งเปียกยิ่งดีผิวหนังของมันบางมากจนสามารถหายใจผ่านผิวหนังได้ บางตัวไม่มีปอดเลยด้วยซ้ำ หายใจผ่านผิวทั้งตัวนี่แหละ และที่เทพสุดๆ คืองอกแขนขาได้ใหม่ถ้าถูกกัดขาด ไม่ใช่แค่แขนนะ หัวใจไขสันหลังหรือแม้แต่ดวงตาก็สร้างใหม่ได้เหมือนเปิดสูตรโกง ซาลาแมนเดอร์มีหลากหลายสายพันธุ์ บางตัวเล็กนิดเดียวเหมือนเศษใบไม้ แต่บางตัวใหญ่มาก อย่างซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีน ที่ยาวได้เกือบสองเมตร ดังนั้นถ้าเดินป่าแล้วเจอเจ้าตัวลื่นๆน่ารักใต้ก้อนหิน ลองทักมันในใจว่า สวัสดีเจ้ามังกรโบราณ เพราะคุณอาจได้เจอกับสัตว์ในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่จริง